สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับปอจากเพจ LazyBear อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์ Grace Level หกสิบ นะครับว่า อ่ามันฟาร์มดีแค่ไหนนะครับ แล้วทำไมถึงต้องทำให้ Level หกสิบ เป็นตัวแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผม นะครับ Grace ของผมเนี่ยตอนนี้ Level หกสิบ เนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปลดขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้ตัวซ้ำมาหนึ่งตัวเนาะก็ปลดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะปลดหรือยังไม่ปลดก็ได้นะครับ ก็ยังฟาร์มได้นะครับผมอ่านะครับตัวละครเนี่ยผมอัพ skill max เลยนะครับทั้งสาม สาม skill เลยนะ แล้วก็เกียร์นะครับก็จะเป็นเซตแจกนะครับเซตแจกของอ่า Quest Rookie เนาะก็จะเป็น ห้า ดาวของเซต Attack กับเซต Critical Damage นะครับซึ่งผมอ่าบวก สิบห้า ชิ้นแรกนะครับอาวุธเพราะว่ามันบวก Attack เนาะนะครับ อ่าชิ้นนี้นะครับบวก Speed นะครับ อ่าชิ้นนี้ผมบวก Speed เพราะว่าต้องให้มันเปิด skill ก่อนบอสนะครับ บอสในอ่า อี เอ็กซ์ สาม นะครับ แล้วก็ สอง ชิ้นนี้ก็จะเป็นบวก attack percent นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น crit damage นะครับผมประมาณ สิบสาม เนาะบวกประมาณเท่านี้นะครับก็พอแล้วนะครับผมอ่ะส่วนเทคโนโลยีนะครับตอนนี้ผมอัพถึงเฟสสี่เนาะนะครับจริงๆเฟสสามก็ไหวแล้วนะครับ แต่พอดีมันเหลือผมก็เลยอัพเป็นเฟสสี่ไปนะครับ นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มในส่วนของดัน Ashura Event แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมฟาร์มอยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือดันอ่า เอช อี อี เอ็กซ์ สาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยฟาร์ม เอช อี อี เอ็กซ์ สาม เนี่ยแลกของรางวัลจนหมดแล้วนะครับอ่าอีกดันหนึ่งที่ควรจะไปฟาร์มก็คือ Main Story นะครับ อ่าในส่วนของ Hard Mode เนาะ Hard Mode ด่าน หก ครับ หกขีดแปด ตรงนี้นะครับ Hard Mode หกขีดแปด มันจะเป็นธาตุไฟล้วนเลยนะครับ Grace เราสามารถยิง combo อ่าแบกตัวเด็กได้นะครับ ก็แนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์ม อี เอ็กซ์ ให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ อี เอ็กซ์ ผมเนี่ยรู้สึกว่าจะยังแลกแลกของรางวัลยังไม่ครบเลยนี่นะครับของของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมจะแลกให้หมดเลยนะครับยกเว้นเงินนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Grace เนี่ยอ่าเดี๋ยวเราจะ showcase ให้ดูเนาะว่ามันจะแบกตัวละครเด็กได้หรือเปล่านะครับ ตัวเดียวนะอ่ะ นี่นะครับ ก็จะมีตัวเด็ก สาม ตัวแบบนี้นะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์กระป๋องเนาะหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ Grace หนึ่งตัวนะครับ ส่วนไอ้ตรงด้านขวาเนี่ยผมตั้งเป็นอันนี้นะครับ เรล่านะครับ เพราะว่าจะไว้เอาไว้ buff Attack เนาะกับ Critical นะครับผมตรงนี้นะครับ ตรง Guardian อันนี้เป็น Guardian นะครับ หุ่นนี้เป็น Guardian นะครับ ส่วนตัวบนเนี่ยอ่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้อะไรก็ได้ ผมเอาเป็นตัวนี้เท่ดีนะครับ <laughs> โอเคนะ เราไปอ่าลอง battle กันดูนะครับ ถ้าตัวเดียวแบกไหวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถฟาร์มตัวเด็กได้ในดันนี้สบายเลยนะครับผม อ่ะเรามาดูกันนะครับ เนี่ยฮะถ้าสมมติผม up speed ใช่ไหมมันทำให้เราเปิดก่อนนะครับอ่าอันนี้เห็นเห็นว่านะครับ skill แรกนะครับทำทำ damage ได้เกือบตายทุกตัวเนาะแสดงว่า attack ผมมันยังไม่พอนะครับถ้าสมมติผมปรับเป็น phase ห้าได้นะครับก็จะทีเดียวตายเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าไหวไหม อ่าโอเคนะครับ ตัวละครเด็กเนี่ยถ้าสมมติตัวละครเด็กโดนฆ่าตายเนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่อ่าตัว Grace เนี่ยอย่าตายก็พอนะครับ อ่า wave สองเนี่ย combo เดียวตายเลยนะครับ แล้วก็ Final Wave นะครับก็คือจะสู้กับบอสนะครับ อ่าพอเราใช้ skill ulti ใช่ไหมลูกน้องสองตัวเนี่ยตายนะครับมันจะทำให้ skill เรารีแล้วก็ยิงได้อีกครั้งหนึ่งอ่าเรียบร้อยครับผม นี่ครับ Grace สามารถแบก E อ่า เอช อี สาม ได้แบบสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เอามาฟาร์มตัวเด็ก นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มอยู่ตรง map นี้แหละครับฟาร์มตัวเด็กไปเรื่อยๆเพราะว่าอ่าเดี๋ยวผมจะทำหกดาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนึงนะว่าหกดาวตัวที่สองควรจะเป็นอะไรนะครับอ่า อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม spoil ก่อนแล้วกันนะครับตัวละครตัวที่สองที่ควรจะทำเป็นหกดาวเนาะ คือตัวนี้นะครับกินก้านะครับ ผมจะทำกินก้าเป็นหกดาวตัวที่สองเอ้ยไม่ใช่หกดาวขอโทษครับผมทำเลเวลหกสิบตัวที่สองนะครับตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับกินก้าเนี่ยเราจะเอาไป ฟาร์มนะครับฟาร์มบอส นี่นะตัวนี้ครับผม เราจะไปฟาร์มนี้ครับด่านเจ็ด แปด เก้านะครับ จำเป็นที่จะต้องปั้นกินก้าขึ้นมาให้สุดนะครับ ไม่งั้นจะไม่ไหวเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาฟาร์มตรงนี้นะครับตอนนี้ตัวละครใกล้ผมใกล้จะหกดาวแล้วนะครับผมขาดอยู่อีกกี่ตัวเอ่ย ประมาณสี่ตัวมั้ง อ่ะมีหนึ่ง สองอ่ะมีหนึ่งตัวสองตัวอันนี้อันนี้ได้สองตัวแล้วนะครับผมขาดอีกสามตัวนะครับเดี๋ยวจะทำกินก้าหกดาวนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็เป็นคลิป showcase เล็กน้อยนะครับสำหรับ Grace นะครับสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าเอ้ยจะเอาตัวไหนฟาร์มดีนะครับก็ต้องบอกว่า Grace นั่นแหละครับดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ